คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของแผนธุรกิจคืออะไรครับ นะครับ หลักๆแล้วจากประสบการณ์ของผมนะครับ จากสิ่งที่ผมเห็นนะครับ แผนธุรกิจคือเครื่องมือในการสื่อสารครับหรือว่าเป็น communication tool นะครับสื่อสารกับใครเวลาเราเขียนแผนธุรกิจเนี่ยตั้งแต่เริ่มขอให้ท่านนึกถึงภาพแผนภาพของ วงจรชีวิตธุรกิจนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นเริ่มบ่มบ่มเพาะจนกระทั่งถึง เลิกลากันไปเนี่ย เราจะต้องมี การถามคำถามของเราอยู่ตลอดเวลาถามคำถามตัวเราถามคำถามตอบคำถามคำถามตอบคำถามว่าเอ้ยเราจะทำอะไรยังไงนั่นแหละครับคือแผนธุรกิจแล้วนะครับ คราวนี้ เราสื่อสารกับตัวตัวเราเองเพราะว่าเราต้องตอบคำถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำถามในเรื่องของ business model นั่นคือคำถามที่นำไปสู่ การตอบอะไรต่างๆในเรื่องแผนธุรกิจนะครับ นะครับก็คือสื่อสารกับตัวเอง สื่อสารกับตัวเองไม่พอนะครับเราจะต้องสื่อสารกับผู้ที่ทำธุรกิจกับเราคือผู้ถือหุ้น เขาเอาเงินมาลงกับเราเขาเอาเงินมาเสี่ยงกับเรา ครั้นเราจะไม่ตอบอะไรเลยบอกว่าผมเอาตังมาทำธุรกิจมันก็คงไม่ใช่เพราะนั้นเราก็ต้องมีแผนธุรกิจนะครับ จะเป็นกระสาเป็นกระดาษแผ่นเดียวหรือว่าเป็นห้าแผ่นสิบแผ่นแล้วก็เขียนว่าเราจะทำอะไรแล้วจะได้เงินยังไงจะคุ้มทุนอะไรเราก็ต้องสื่อสารกับคนที่เขาจะเอาเงินมาทำกับเราถ้าเกิดเราไม่มีอะไรสื่อสารเลยคงไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยากจะเอาเงินมาร่วมลงทุนกับท่านเพราะนั้น นอกจากเราตอบคำถามตัวเราเองแล้วว่าเราจะเอาเงินมาจากไหนเราเท่าไหร่เมื่อไหร่จะทำอะไรเมื่อไหร่ เราจะก็ตอบคำถามคนอื่นด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเราตอบเขาไม่ได้เขาก็ไม่เอาเงินมากับเราเราก็ต้องทำของเราคนเดียวใช้เงินของเราเป็นคนเดียวถ้าเกิดเราเจ๊งเราก็เจ๊งคนเดียว นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินคนอื่นมาด้วยให้ผู้ผู้ถือหุ้นซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนฝูงญาติมิตร สหายอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องตอบเขาได้ว่าเราจะทำให้เขามีกำไรยังไงมีความเสี่ยงอะไรยังไงนั่นก็คือเราต้องมีแผนธุรกิจนั่นเองนะครับเมื่อเราธุรกิจเราโตไประดับหนึ่งพอมีเครดิตบ้างนะครับมี statement show มีเงินเข้าทุกเดือน ต่อไปเราอาจจะต้องไปสื่อสารกับธนาคารนะครับเพราะว่าเราอยากขยายธุรกิจเราอยากจะทำนู่นเพิ่มนี่เพิ่มเพื่อทำให้ธุรกิจมีกำไรมากขึ้นมีรายได้มีกำไรมากขึ้นเติบโต ร่ำรวยกันไปบางครั้งเราก็ต้องอาศัยเงินแบงก์คือบางที การเอาเงินของตัวเองมาใช้มันก็ไม่ดี นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินเราหมดเราก็เราก็หมดเลยแต่ถ้าเกิดเราบริหารความเสี่ยงเรามี financial portfolio ก็คือมีของเราด้วยก็เก็บไว้ในระดับหนึ่งแล้วก็อาศัยเครดิตของธุรกิจที่เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วไปเป็นเครดิตในการกู้จากแบงค์นะครับท่านก็จะต้องมีแผนธุรกิจนะครับ คือจู่ๆดุ่มๆเดินเข้าไปแบงค์เนี่ยเราไม่มีแผนธุรกิจไม่มีอะไรเขาดูเนี่ยเขาก็คงไม่ให้ท่านกู้แล้วครับ นะครับเมื่อธุรกิจท่านเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะครับเริ่มเริ่มปีกกล้าขาแข็งนะครับอาจจะมีผู้ร่วมทุนสนใจ มาทำกับท่านหรือท่านจะอาจจะมองหาผู้ร่วมทุนเพื่อขยายธุรกิจ ก็คือ อยากจะได้เงินของคนอื่นมาขยายธุรกิจนะครับแต่ว่าธุรกิจท่านตอนนั้นเริ่มเริ่มดีมากแล้วนะครับการการที่เราจะหาผู้ร่วมทุนที่เป็นแหล่งเงินทุนที่นอกเหนือจากธนาคารเนี่ย คือธนาคารเนี่ยจะไม่มารับความเสี่ยงกับเราการที่เรากู้เงินจากเขาถึงแม้เราจะมีผลประกอบการที่ดีไงเวลาเรากู้เงินจากเขาเนี่ยเราก็ต้องมีหลักประกันค้ำประกันนะครับซึ่งจะแตกต่างจากผู้ร่วมทุนผู้ร่วมทุนนี้จะร่วมลงทุนกับเรา ร่วมยอมรับความเสี่ยงกับเราแต่ก่อนที่เขาจะยอมรับความเสี่ยงคุณเราต้องมีแผนธุรกิจที่พูฟให้เห็นถึงแนวทางธุรกิจที่จะไป achieve ในการที่จะทำกำไรนะครับอย่างเช่นผู้ร่วมทุนเนี่ยก็มาลงทุนกับเราสมมติสามปีเขาต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องตอบคำถามว่าจะทำไงให้เขาสามารถที่จะได้ผลตอบแทนในสามปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าเกิดเราโอเคเขา เอ่อเขาโอเคกับแผนธุรกิจเราเขาเชื่อใจว่าทำได้แน่เขาเอาเงินมาเทแต่ถ้าเกิด เอ่อเกิดเขาหามยามซวยยังไงนะครับ ธุรกิจมันมันเจ๊งไปเขาก็ต้องยอมรับ accept ว่า ก่อนหน้านี้ได้คิดกันมาดีแล้วแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเหตุสุดวิสัยอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปนี่คือความแตกต่างระหว่าง ธนาคารกับผู้ร่วมทุนซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องมีแผนธุรกิจเป็นเครื่องมือในการสื่อสารครับ แล้วก็อื่นๆนะครับซัพพลายเออร์พันธมิตรทางธุรกิจหรืออะไรก็แต่เราจะชวนเข้ามาร่วมในการอยู่ใน business model เนี่ยเราก็ต้องสื่อสารกับเขาว่าเรามีแผนธุรกิจยังไงเขามาร่วมกับเราแล้วเขาจะจะได้กำไรหรือว่าได้ผลตอบแทนดีไหมธุรกิจคุณแข็งแค่ไหนชัดเจนแค่ไหนเป็นระบบแค่ไหนก็ต้องมีแผนธุรกิจนะครับแล้วท้ายที่สุดก็เป็นการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ในธุรกิจของเราเองหรือว่าลูกน้องของเราหรือว่าพนักงานบริษัทของเรานะครับก็แผนธุรกิจก็จะถูกแตกออกไปเป็นแผน operation ในในเรื่องต่างๆก็จะเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญของประโยชน์ของแผนธุรกิจก็คือเป็นการสื่อสารสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับสิ่งที่คนจะต้องเอาเงินมาลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ แล้วบอกว่าธุรกิจนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะประสบผลสำเร็จในเวลาที่กำหนดนั่นคือประโยชน์ของแผนธุรกิจคือการเป็นเครื่องมือในการสื่อสารหรือว่า communication tool นะครับ